สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับติ๊กตั๊กฟาร์มในสวนคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันนี้ติ๊กตั๊กก็จะพาเพื่อนๆมา ชมนะคะกะเพรานะคะ ประโยชน์ของกะเพรานะคะ ที่ประกอบอาหารว่ามีประโยชน์อะไรบ้างลักษณะของกะเพราเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันนี้ติ๊กตั๊กก็จะพาเพื่อนๆมาดู ลักษณะของกะเพราแล้วก็ประโยชน์ของกะเพรานะคะ ค่ะ ลักษณะของกะเพรานะคะเพื่อนๆ กะเพราก็จะเป็น พันไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะ มีความสูงประมาณ หนึ่งถึงสี่ ฟุตนะคะ โคนของ ต้นกะเพราก็จะเป็นเนื้อไม่แข็งนะคะเพื่อนๆ มีขนแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ ใบจะมีสีเขียวค่ะเพื่อนๆ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีแดงนะคะเพื่อนๆกะเพราสีขาวแล้วก็กะเพราแดงนะคะ ใบของมันก็จะมีขนเฉพาะที่นะคะเพื่อนๆ เป็นยอดของมันก็จะเป็น มีขนนะคะมากกว่าส่วนอื่นนะคะเพื่อนๆ
ลักษณะใบก็จะเป็น ใบยาวๆรีๆนะคะเพื่อนๆ สีเขียวค่ะ
ประโยชน์ของกะเพรานะคะ ที่เราอยากให้ ที่เราไม่อยากให้เพื่อนๆเขี่ยทิ้งนะคะเพื่อนๆ ประโยชน์ของกะเพราก็คือช่วยให้ร่างกายอบอุ่นนะคะเพื่อนๆ ป้องกันอาการหวัด แล้วก็อาการคลื่นไส้นะคะ อาเจียนนะคะเพื่อนๆ ช่วยขับลมในกระเพาะนะคะ แก้อาการจุกเสียด แน่นท้องนะคะเพื่อนๆ ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรค และก็ช่วยฆ่าเชื้อจุลินทรีย์นะคะ บางชนิดได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่วยดับกลิ่นนะคะ คาวของสัตว์ ต่างๆนะคะ ในเมนูกะเพราเช่น ผัดกะเพราแกงเลียง แกงป่านะคะ แกงคั่ว แกงเขียวหวานนะคะเพื่อนๆ ก็สามารถทำ อาหารได้หลายประเภทนะคะ ต่อไปเราก็ต้องไม่เขี่ยทิ้งแล้วนะคะเพื่อนๆ ประโยชน์มากมายขนาดนี้เนาะ วันนี้เราก็รู้จักกะเพรานะคะ พืชก็คิดหาเมนูเลยนะคะเพื่อนๆ เย็นนี้ติ๊กตั๊กก็จะผัดกะเพราหมูนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ เข้ามาชมคลิปของติ๊กตั๊กนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ติ๊กตั๊ก ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ติ๊กตั๊กลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ